บรรยากาศยามเย็นครับยามเย็น ตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วครับ ตอนนี้รถ แต่ละทีมงานก็เจาะทะลุปุโป่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูกันว่า อีกวันสองวันนี้จะอยู่มุมไหนจานชูเอายังไงทางไหนจานชู อาจจะได้เข้าถึก นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้ก็เจาะทะลุถึงกันหมดแล้วพี่น้อง นะ อ่าฝั่งนี้ก็ไปนู่นครับนู่น ทีมงาน เสีย เสียโดมเสียโดมนู่นครับ ขุดอยู่นู่นตรงทางขึ้นแล้วแถวทางขึ้นนะ ทีมงานเสียโดม สองคันครับจ้วงอยู่นู่นครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เจ้า ซานี่นะครับไปนู่นละ ขุดอยู่ใกล้ๆกันกับ รุ่นสิบเอ็ดครับผม จานชูเราก็อยู่นี่ครับนี่นี่นี่ดูในกระจกเอาเด้อจานชูเด้อ จานชูจ้วงอยู่นี่ครับจ้วงเอาจ้วงเอา นี่บรรยากาศยามเย็นครับเบาแอร์ก่อนแล้วกัน โอ้ย ไปพี่น้อง จานชูให้สัญญาณแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ย นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานทัวร์หนึ่งครับ กับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง แดดร่มลมตก โอ้ นางโลม ขึ้นบ่อชันๆครับ นี่มันทางขึ้นบ่อหรือทางขึ้นเขาภูพานอีกแล้ว โอ้พี่น้องสั้นหลายครับ สั้นคักสั้นคักนู่นแล้ว ดันกันยาวๆครับ เราน้อยเราก็ดันอยู่นู่นนะครับ อยู่หน้างานนู่นเจ้าต้อมจอดช่วยต้อมได้ กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ แต่เห็นจอดช่วยเราน้อยดันดินอยู่ครับ ว้า เอาส่ง เออเออเออไปแล้ว แต่ละคันครับต้องส่ง ไม่ส่งไม่ได้มันชัน นี่ สายจวดคันนี้ แรงครับ คันนี้แรงแรงจวดจัดจวดจัด โอ้ย วันนี้นี่โอ้บนถนนใหญ่ก็รถเยอะเหลือเกินครับ กว่าจะข้ามถนนได้แต่ละรอบนี่เหนื่อยอ่ะ ไม่รถมันเยอะจังวันนี้วันนี้วันอะไรวันพฤหัสใช่ไหม วันพฤหัส ยังเยอะเลยครับรถโอ้ย เอา โน่นชุดที่เข้ามาครับฝุ่นตลบอบอวน มาหลายเลนเหลือเกิน <laughs> มาหลายเลนเหลือเกิน ยามเย็นแล้วครับ ไปเรื่อยๆแล้ว นะไม่ได้ รีบร้อน ช่วงช่วงระยะเวลาที่ร่างกายเหนื่อยล้า ก็พรุ่งนี้ ค่อยดันกันต่ออันนี้ก็สู้สู้เท่าที่สู้ไหว เฮียชัยไก่สด ชอบทักทาย แล้วก็จัดไป เจ้าขุนเงิน ไปครับสับสามไปเลย จวดเทินตัว ขันหอดสามปะนี้เด้อ จะต้อมมาแล้วครับน่าจะ ปล่อยให้เหลาน้อยขึ้นแล้วหลังจากที่เหลาน้อยทำไม่ทันครับ ดันไม่ทัน ต้อมก็จอดช่วยเหลาน้อยเป็นช่วงๆนะครับ พรุ่งนี้ก็เสีย ดินให้ ไปช่วย วิ่ง รายวัน นะครับเจ้าต้อมก็จะไปกินรายวันวันละ สองพันห้าร้อย นะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับน้ำมันสักห้าหกร้อยก็อยู่ได้ทั้งวันแหละ วิ่งวนไปวนมาวนไปวนมาเป็นวงกลมอยู่นั่น ใกล้ๆครับระยะไม่ถึงร้อยเมตรเลย เดี๋ยวเข้าแปลงครับแปลงเทแปลงเท ผมต้องพยายามดึงไฟเลี้ยวกลับให้ทันนะครับไม่งั้น แต่มันดังเองครับตอนนี้ไฟเลี้ยวผมก็ลวนๆยังไงไม่รู้ อาการน่าเป็นห่วง นู่นครับเหลาน้อยเราดันอยู่นู่นนะ เหลาน้อยสายดัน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  เมื่อเช้านี่เหลาน้อยทำหน้าที่ตัวเองได้แบบสุดยอดมาก ปรับพื้นที่ให้รถดำได้วิ่งแบบสบายๆครับ โอ้ตรงนี้ทำไมเขาไม่มาเกรดทางวะ โอ้ลำบากดิ ไปตามที่เฮียแกบอกครับ แกบอกเราง่ายเราก็ เราไปเทให้ตามที่แกบอกมันก็ง่ายครับแกจะได้ ให้เราทำงานง่ายๆนะ นี่เห็นไหมครับ เวลาถ้าเท เทตรงทางเข้าเนี่ยเวลา รถที่จะเข้ามันก็เข้าลำบากเห็นไหม แกก็จะเดินไปบอกครับ ก็ ไม่ได้ว่าอะไรใครไม่ได้ว่ากันนะครับก็ขอความร่วมมือพี่ๆน้องๆทีมงานรถบรรทุกรถดำเรา นะครับผม เดี๋ยวมันจะ ได้เทกันยาก <laughs> นะครับ เอา หมุนกันเป็นลูกข่างเลยตอนนี้ครับ อ่า เราอุตส่าห์ได้เทใกล้ๆแล้วเนาะเราก็ต้องให้ความร่วมมือเขาหน่อย อึบอึบอึบโอ้มันไม่เรียบครับเฮีย โอ้ โอ้ แกก็มายืนตากแดดเฝ้ารถดำทั้งวัน ควบคุมงานของแก <laughs> เมื่อวานก็ พากันฉีดน้ำล้างหม้อนงหม้อน้ำกัน ในปั๊มครับกับทีมงานชุดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ทางทีมงาน โทรหนึ่งทุกๆคนทุกๆช่องนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อได้ค่ามาม่าวันละสองสามห่อสี่ห่อห้าห่อไปแล้วพี่น้องไปแล้ว บ๊ายบายโอ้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 